ว้าย
ระวัง
พี่ล่อมันมาไปพี่
ไป
อุ้ย เมื่อไหร่จะได้ไปอะพี่
ไปอุ้ย อุ้ย มันอยู่อ่ะ
ถ้าสมมติว่าเราได้อันนี้แล้วไอ้เครื่องหมายงงๆแล้วอะ เราไปไหนต่อมันจะวับให้เราเหรอ
ใช่มันจะวางให้เราไปหากุญแจสีม่วง แล้วก็เราก็ต้องไปบันไดเขียว
อีกแล้วเหรอ ยังไงต่อ
เราก็จะไปไหนก็ไม่รู้อะ ไป
ไป ไม่อยากตายขอร้องอย่าตาย เฮ้ยว้าย มันไปแล้วมันไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ติดตูตูติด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  น่าจะอีกนานเหลือเกิน ว้า ไม่อยากไป ก็ไม่อยากตาย เพื่อนไปล่อมันดิเพื่อนไปมันไป แล้วพี่ภารกิจเราใกล้เสร็จแล้ว
แล้วไปคือจบไปแล้ว
จริง ไป
เพื่อนไปล่อทำไม
ทำภารกิจอยู่ เนี่ยกุญแจสีเทากับสีขาวแล้วไหม กุญแจเทาขาวเทาขาวตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อ เพื่อนไปล่อมันใหญ่เลยพี่เห็นปะ ไป คุณพี่มา ไป
ไป
ว้าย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 
เท้าเท้าพี่เท้าเลยเมื่อกี้
เสียงเสียงเพี้ยนเลยอะ
เสียว เดี๋ยวเพิ่งขออ่านก่อน
ว้าย จะตก เคเคเค
ตอนนี้ค่ะพวกเราตอนนี้นะคะพวกเราได้กุญแจสีเทามาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่ากดได้มาเนี่ยยากขึ้นมากๆเลยนะ
คืออะไรอ่ะพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรเอ่ยอยู่ตรงอยู่ตรงสีแดงๆอ่ะ คือตอนนี้เราอยู่ตรงสีเขียวเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ตรง
<laughs> นั่นดิ นี่ตรงไหน
เราอยู่ตรง อะไรดูบ้าง
เราอยู่ไหนแล้วคือประเด็นคือ เออเราอยู่ตรงสีเขียววะ
สตาร์ทสตาร์ทสีสีเนี่ยสตาร์ทอะ
อ๋อ
เราไปตรงนี้จากตรงนี้ใช่ปะเราก็เดินมาทาง
ซิกแซกอะพี่ว่าได้
ตรงไหน
ซิกแซก ซิกแซกไปทางขวาตรง
นี่ไง ตรงไปเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
อ๋อแล้วนี้แล้วก็ไปตรงนี้เลยโอเคแบบแบบ
เดี๋ยวเขาจำ
ถ้าเราตายอะทำไงอะ
คือตายแล้วเราต้องไปหาใหม่หมดเลย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวาซ้ายซ้าย
ตรงไปแล้วก็ไปตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปแล้วก็ขวา ไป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 
เราเลี้ยวไปทางไหนอะ
น่ากลัว
แล้วเราเลี้ยวไปทางไหนพี่บอกว่าเลี้ยวไปทางนั้นอะ
เอาพี่มา
เราต้องเลี้ยวขึ้นบนตรงนี้ปะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็มั่วๆพี่ก็จำไม่ได้แต่ว่าเราลองมาก่อน
ตรงไปขวาขวาซ้ายซ้ายพี่ จำว่าขวาซ้ายซ้าย
มาทางนี้
ไม่อยากตายอ่ะไม่ตายได้ไหม
ไม่อยากตายเหมือนกันนะพี่ต้องหาใหม่ไงแล้วคือเราหากันเยอะแล้วอะ
ขวาซ้ายซ้าย
ไป เร็ว
เอาเขียวออกมาไหม
ตามมา
มันไม่เห็นมีเหมือนในแผนที่เลย
ทางนี้ทางนี้ นี่ไง อะไรเอ่ย
ไม่วับ
ใช่
เอาวับแล้ววับแล้ว
นี่ไงรับแล้วเจน
ต้องใช้ได้
แล้วต่อไปต้องไปไหน
เราไม่ตายอะ
เป็นสีม่วงเป็นสีม่วง รีบเร็ว นี่ไงได้มาแล้วเป็นสีม่วง
ไม่เห็นได้เลย
นี่ไงมีในกระเป๋านี่น่ะ
ไม่มี
เหยียบเข้าไปเลยดิ
นี่คุณจะสีอะไร ไม่อยากตายพี่มันจะตายปะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว
เข้าไปใกล้ เทมาเราเรามายืนถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว พี่กลัวตาย
นี่นะคะเราได้กุญแจสีม่วงมาแล้ว
แกเอากุญแจฉันไม่ได้ยังไง แถมถ่ายรูปโชว์ฉันด้วย จะไปนะ
เฮ้ยเราเราจะโผล่ไปตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ แล้วคือเอากุญแจม่วงมาขายไหนอะ
ก็ที่เดิมไง
อีกแล้วเหรอ ไป
ใช่ ไป
เราว่าไป คันด่านแล้วเนี่ย
จุดเกิด ค่ะวาร์ปมาจุดเกิด
ชีวิต พี่ไม่อยากไปเลยอะเมื่อขาสั่นไปหมดแล้ว
โอ้ย
คือถ้าเกิดเราตายคือเราต้องหาใหม่ก็จะเสร็จ ไป เดินไปค้างไป จะตายตอนไหน ไป ชีวิตชีวิต ชีวิตค้าง ไปเลยไหม
ไปเลย
ถ้าเกิดหนูมามันตายแน่เลยเพราะมันค้างอ่ะ
เดี๋ยวถ้าสมมติหนูหนูมาเดี๋ยวพี่จะบอกก่อน
โอเค
ยังไม่มาไปได้ไปได้ไปได้
ตรงนี้มาแน่เลย
ไปเลย
ไม่ชอบมาตรงแง่แง่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่รีบมารีบมา
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โหมันตามตูดมาเลยมิ้น
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้โอ๊ย
ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ชีวิต อยากร้อง
เราไปไหนอะ ขายเราไปไหนอะ
ไปหากุญแจสีเทา
เราขายไม่ใช่เราถึงแล้ว
ไขแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
โอเคโอเค ไม่อยากพันด่านอะ
ไป เฮ้ย อ๋อกดตรงยิ้ม
เดี๋ยวยังไม่เข้าไปเลยอะ
เจอปุ่มยิ้มทุกคน เขายิ้มแฉ่งให้เรา
เราไปไหนอะเราต้องรีบไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วไงต่อเราไปอ่ะแล้วก็เฮ้ย ประตูถูกเปิด
เฮ้ยแล้วก็รีบ
เราต้องรีบไปเอาชีส ในนั้นชีสในนั้น มันจะสีม่วงไป
พี่ไม่อยากไปจุดเกิดแล้วพี่เรา ตรงนี้ไหม
ลง มาตรงนี้ก่อนมองนี้ก่อน
ไม่ทันละ
อ้าวไม่นอนเลยเหรอ
มันจำทางไม่ได้อ่ะเอานี่ไง
ทางนี้
แล้ว ตอนนี้คือไม่ต้องสนอะไรวิ่งมาเดียว อันนี้ไม่ใช่ safe zone
วิ่ง เฮดโซน
ทันไหมเนี่ย
เร็ว
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ
มันน่าจะไม่มีเวลาละมันน่าจะไม่มีเวลาจับ
มินว่ามี มีปะ
ไปก่อนไปก่อนไม่รู้ว่าไปก่อน
ไม่มีอะไรเลยอะ
ว่าจะได้จะได้
ไม่มีอะไรเลย นี่คืออะไร
นี่ไงนี่ไง
อ๋อให้หนูกินปะ
ใช่หนูจริง นี่อันนี้ก็คือจะเป็น
ชี
ชีสหนูอาบน้ำพิษ สีแดงกระ
ไม่เห็นว่าเรามีพลังเวทมนต์นะพี่
เราจะให้หนูกินนะ อะไรนะ
ไม่เห็นว่าเรามีพลังเวทมนต์อะ ไป
เพื่อที่หนูจะได้ตุย
มันกดอ๋อคือเราต้องวางชีสกันบ้างถึงจะกดได้อะ
ใช
อ่าฉัน่มีอันนี้แล้วนะเพื่อนฉันมีแล้วไป
ไป
ไป
รอก่อนรอก่อนขอหยิบขอหยิบทางไปก่อนไป
เราแค่
แล้วไงต่อให้หนูกิน
กินแล้วเราจะไปไหนต่อ
ไม่รู้อ่ะแล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย ที่หยิบชีสไม่เห็นจะมาเลย
จริงแต่พอพอแบบเอาพี่อะไรเอ่ยตรงจุดเกิดอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ย่า
พันดาเนาะ
เอาไปกินปะ โอ้โหพันด่านจริงปะเนี่ย
ชีวิต ไป
What จริงเหรอใช่เหรอโอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่ ไป
เดี๋ยวเราไปยังไงมันไกลเกินไปปะ
เราจะโดดสูงก็ได้ปะ
โอ้ ย่า
อ้าย
ตกเหรอ
มองไม่เห็นนะพี่
ไม่ตก
โหเริ่มใหม่เลยเหรอ พี่เพิ่งไปไวไม่ขอมองพี่หน่อยมันมองไม่เห็นอะ
มองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยมากกว่าว้าย
ว้ายอีกนิดเดียวอ่ะ
ชีวิตอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย ตอนนี้พี่อยู่ไหนอะ ไปไหนต่อ
อยู่ตรงที่ผ่านด่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเราว้าไปตรงที่เราผ่านด่านกันเลยนะคะเจอกันค่ะ
ว้าย
หยุดก่อนค่ะเดี๋ยวเมมเต็มค่ะ
ใจเย็นๆเราจะผ่านไปได้
ไม่เห็นมิ้นเลย มามุมมุมหน่อยอ่ะเออ เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บ ย่า
พี่มันไปทางไม่เหมือนกันนะ
ปึ๊บ เอ๊ะ
อ๋อนี่ไงอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง
อะไรนะ ปึ๊บไอ้
ว้ายหุย เฮ้ยถึงแล้วปะ ว้าย
ยัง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  อะไรตายเหรอ
ใช่ นึกว่าเป็นทางเดินอะ ใจลมๆ
เราไม่ได้เล่นฉากที่สอง
เอานะ ถือว่าย้อนอดีต
เล่นนี้เสร็จจะไปเล่นร้านแฮมเบอร์เกอร์กันนะ
ดูแบตเราด้วยนะ ว้าย
ไป
ไปไป ผ่านอีกเหรอ ตายคือต้องเริ่มใหม่เลยไหมเนี่ย
ผ่านอีกผ่านอีก
อยู่ไหนอะพี่
เออ โอ้ยขนลุก
มันก็ขนลุกเหมือนกันไม่อยากผ่านเลยอะไอ้นะ
มองไม่เห็นอ่ะปุ๊บ
อยู่ไหนอะอ๋อเฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย อะไรอะทำไมอะ
อัดก่อนอัดก่อน
อ๋อ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้มาผ่านทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาเจอกับประตูนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปกันเลย
เราจะไปไหนอีกนะ
เฮ้ย นี่ไงเรามาสู่ ห้องนี้ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเบคอน
ไปนี่เหรอ
ไปกันทุกคน ใช่
ทางออกใช่ปะ
สู่แสงสว่างไป
ค้าง